มาแล้ว สวัสดีครับผู้ชมและสู่ข่าวค้นชมข่าวอาจารย์วันพุธที่6พฤษภาคมอาจารย์วันนี้นะครับอาจารย์วันพุธที่6เมษายน2565สถานการณ์โควิดในประเทศไทยในวันตอนนี้นะครับ6เมษายน2565ข้อมูลจากวันตอนนี้นะครับ145รายนะครับทางไร่ลุง144รายของพี่โตกระตักนักร้องของป้าโกเตโต้นะครับ ครับ ส่งไอ้สองคาเดตนะครับไปดูกันต่อว่าส่องคาเดตไปเลยค่ะ ส่องคาเดต นะครับมาดูที่หมอขวัญวันนี้นะครับมีซึ่งการส่งเทศกาลสงกรานต์ที่กันซัมเมอร์นี้ไปต่อก่อสารราศีเหมือนกันหมอขวัญนั่งเวอร์ครับ เหมือนเบอร์ มาแล้วเหมือนเดิมครับ ชาวราศีเมษนะครับเรื่องราวของเจ้าเป็นนะครับเรื่องราวของแล้วกัน ส่วนชาวราศีมิถุนนะครับเรื่องราวของจะเป็นเรื่องตัวส่วนชาวราศีกันนะครับ ส่วนชาวก็ดู ว่าส่วนชาวราศีพฤษภนะครับเรื่องราวของ เรื่องราวของการ ส่วนชาวราศีเมถุนนะครับส่วนชาวราศีเมถุนนะครับส่วนชาวราศีมังกรนะครับเรื่องราวของกดแบบก็ชอบดู ส่วนชาวราศีเมษครับ ส่วนชาวราศีมีนนะครับเรื่องราวของกุกก็ดูว่าส่วนชาวราศีกุมราศีทุงในวันนี้นะครับ ที่เหลือ6ราศีเหมือนกันวันพรุ่งนี้ตอนที่2ติดตามชมมาก่อนที่กีฬานะขอปีโควิดอาเกิดเรื่องกับปิดโควิดนะครับที่ซึ่งกับทูเปอร์กับเดลาไซติดโควิดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับจิกรูฟาเซลิลิเปทูราร่านะครับอับทูเปอร์โดนัลโดดิสโดนัลโด นะครับส่วน EPTV ช่อง PTTV SD 36นะครับโครงการถ่ายทอดสดนะครับจะมีการแข่งขัน PPTV SD 36จะมีการสปอร์ตคลาสนะครับจะมีการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับทางช่องก็คือ PPTV HD 36ครับนักที่นะครับทางไทยลีกนะครับวันเสาร์ที่5เมษายนวันเสาร์ที่3วันก็รอที่ไทยลีกนะวันที่9ถึง10เมษายนนะครับช่อง 5G NSR หรือ TPTV S T AIS T นี่สดครับ เดี๋ยวยกขึ้นมานวดนะครับ รางงานได้นะครับโอเคครับ และก็ก่อนที่เราเจ้าชานะครับในการดูด้วยนะครับมาก่อนที่การตัวลูกงศิลศาสตร์นะครับที่เมื่อวานทั้งสองล้อนะครับที่เรื่องราวของจะเป็นการเรื่องราวของวันนี้นะครับ นี่ครับ มาก่อนที่เจรากาศจีจากินะครับเมื่อวานนี้นะครับที่กตาโอเปตินะครับสิ่งที่ 31นะครับมุกกับ ในด้วยครับ มาก่อนที่ข่าวของนะครับตามบาสเกตบอลเมื่อวานนี้นะครับที่จะปานของก้าหน้าเกียรติน่าชมเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ที่จะไปเต็นด้วยครับ ก็คือเนื้อฝาที่น่าสนใจนะมาก่อนที่เกาหลีใต้เอสดีโตหรือทูนใต้นะครับ หรือเกาต่างประเทศครับส่วนตลาดหุ้นปิดทางการแล้วราคาทองคำได้แค่145 บาทครับ และไปต่อกันที่ไม่มีกาเก่าไปเลยนะครับ เป็นของ เรา อาจจะเลยน้ำมันเดียว ใจไม่พอ มีกว่าเก่ามีกว่าใหม่มีไว้ว่า ไว้ ไม่แสนดูเราไม่แสนคนตาย น้ำไม่ทัน ไม่มีกว่าเก่า7:08:35 ตรงอ่อนนะครับเมื่อวานนี้ของว่างมูของวันอังคารนะครับขีดละขีด2อาทิตย์145โลได้ดู115โลต้องฉีดวันนี้145โลได้ดู115โลครับ สู่ในใกล้การสังเกตตอนนี้นะครับโอเคครับ ก็คือเนี่ยฝากข่าวโค้งข่าวผู้คนในวันพรุ่งนี้นะครับสั่งคนแล้วก็ทีนาวนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ มาเลยครับ